Maxxlife
สร้างความสุข ได้ทุกวันในหัวใจของเรา เมื่อทุกคนยิ้มได้ โลกจะชื่นใจ
ใส่ใจตัวเราเอง และผู้คนรอบกาย
ความคิดดีๆสร้างโลกสวยงาม
สพลังแค่ที่อยู่ในตัวเรา नारायणाभ्यां नमः। सरस्वती स्वरूपिणी त्रिगुणात्मा। ॐ सुजातो ज्योतिघासहसर्मब्बरू ॐ सत्यलक्ष्म्यै नमः। ॐ त्वमेव विद्या त्वमेव। पूर्णमस्तु हरिभक्तिरस्तु।
เปิดมาครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ แล้วก็เราก็มี launch สินค้าใหม่ด้วย ก็คือตัว Hap-Pe เนี่ยครับที่เรา ได้ทำ collaboration กับ Smiley ถ้าความสุขและความยั่งยืนเนี่ย อีกอันหนึ่งก็คือเราก็เลยก้าวเข้าไปสู่ค่ายเพลงนะครับ ก็มีพี่ทศที่เป็นที่ปรึกษา แล้วก็มีพี่เวสป้าเนี่ยเข้ามาเปิดค่าย Max โฟร์ทีน กัน
สังเคสัตเทสยิเตจตังอภินันทิตวาโลคาโมจิงสุตังคะเน เอ เตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทา
เอกทาธรรมราชาปิเกรัญเย
นาทิปีริโตจุนทาเทเรนะตัญเยว
คนา
เท
นะโมตัสสะภะคะวะโตภัตตานิ
ภัตตานิภิกขุสังโฆ
อิมานิข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
โนเอวังตวังวิชโย
เข้ามาส่งเนี่ย โอเค
ให้รักษาทุกมุมก่อนนะคะ
แรกเราต้องสัมภาษณ์เยอะๆนิดนึงก็มีการแสดง
ว่าเราจะเจออุปสรรคใดๆ